ต่ออีกต่ออีกเมื่อวานบ่แล้ว ทั้งตัดทั้งขนแล้วก็เครื่องตัดพังเมื่อวาน <laughs> เครื่องตัดพัง วันนี้ก็เลยต้องซอยเพิ่นซอยกิ่งออกก่อนนะครับซอยงามันออกก่อนเพราะว่า เดี๋ยวมันจะล้ม เกะละกะ
มันลมมันจังบกกินเนื้อที่มาก ถ้าบ่เอางาลงโอ้โหกินเนื้อที่เยอะ
เออ มีประสบการณ์แล้วเมื่อวานนี่ กว่าจะเคลียร์ออกจากทางเขาได้เนาะ
โอ้ยหลายพันลี้
<laughs> ชาวบ้านมองด้วยสายตาอันขุ่นมัว เขาด่าเป็นเสียงบ่ว่านะ
ได้ยินนั่นแหละ
เขาด่าในใจนี่นะตัวมันเจ็บปวดนะจักเขาด่าแนวใดในบ้านนี่
เจ็บๆขนาด
เออคันเขาด่าได้ยินเสียงก็ยังว่าเออยังพอรับได้เนาะ นี่ด่าแบบว่า เออ บ่ได้ยินเสียงนี่ด่าแบบในใจนี่
ต้องเข้าสมาธิ
<laughs> มะขามหลายเลยครับนี่ มาเด้อพอดีอยากได้มะขาม แจกฟรีแจกฟรีแจกฟรีมะขามแจกฟรี
ดกก็ดก
หน่วยกำลังอ่อนเลย พอดีกินใส่แจ่ว
ขามต้นใดลูกดกบอกเลยสิไปตัดให้ว่า
<laughs> อยากกินมะขามเลยตัดออกบ่ <laughs> เอาไว้นี่ให้เจ้าของเฮือนกับเจ้าเฮ็ดฟืน หมู่บ้านต้นมะขามก็เอาไปเฮ็ดแบบ ยังล่ะ เคียง นี่เบิ่งมะขาม มีเกลือ แกง่วงอ่ะ อุ้ย สมเนาะ ห้างแท้
ย่อม
นกยัง
ย่อมเปียกนะเวลาฝนตกย่อม
ให้คอยเอาจังใด
โอ้ยมาเมื่อเช้าเฮ็ดบินบุบบุบบุบโอกเอ้า
บ่โอ้เอา
นกเขายังขึ้นสีขาว
โอ้ นกเขา
ถ้านกเฮาถ้านกเฮามันสิเฮ็ดดีกว่านี้
นกเขาสิเฮ็ดดีกว่านี่ นี่นกเขา
นี่นกเขา
โอ้ยจำเป็นต้องตัดต้นมะขามออกเลยเด้อสู เขาเจ้าสีเฮ็ดงาน
ขอโทษเด้อวะนะ
โอ้ย ขอโทษเด้อใครซองหน่วยนี่เดี๋ยวเสียไป
ค่อยว่า
เอาโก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 
ว่ากัน
โกโกโก
บอกแบบนั้นโลดแล้วงานค่อยว่ากันว่าเนาะ
แล้วงานค่อยว่ากัน
เออ บอกนกเขาแบบนั้นโลดบอกนกเขาเฮ็ดได้
ก็
เราตัดออกนะครับเคลียร์ต้นมะขาม เพิ่นสิเฮ็ดกำแพงอยู่นี่
นี่หน่วยของ
สองหน่วย
ได้หยัง
หางนกละ
บ่ได้ฟักละมึง
บ่ได้ฟักแล้ว
ขอโทษหลาย
ต้มกิน ต้มกินได้อยู่ ระวังไม้ล้ม
โอ้คนบ่ย่านนะ
บ่ย่านบ่รุ่นนี้บ่
บ่ได้กินเพิ่นไว้
เอ้ยบ่ได้กินเนาะไม้ซ้ำมื้อนี้เนาะ
แม่
ไม้สี่ห้าคนโอบเราแบกผู้เดียวบ่ <laughs> อ๋อมาเก็บมะขามซะก่อน
แล่เลือเสื้อแบกแล่นคนเดียว
แบกแล่นเลย เก็บมะขามไปกินอีกต่างหากเอาไปไปไปบ่หมดนี่เสียดายมันสิเหี่ยวทิ่ม จะบอกเก็บมะขามไปขายแม่นี่ <laughs> จังหวะ
ซื้อก็ให้เขากิน
ถุงละ 5 บาท
เงินเขาเอี่ยวนั่นน่ะ
เออ
อยู่มุงเดินวัดตามส้ม
ไปนั่งกินส้มเนาะ ตามกิน
น้ำพริกมะขามสดเขาว่า มันก็เฮ็ดกินแซ่บคือหยังนี่บ่อยู่
อืม
เขาใส่กุ้งหลายคน
ไปตำใส่แจ่วกิน
แห้งใส่หยัง
สดๆ เออเอาอีกใส่กระสอบโลด เสียดายเนาะมันอ่อนเนาะดองเนาะ ดอง
บ่ทันบอกว่าเก็บไว้
บัดมีบ่อยากบัดอยากบ่มี
บัดอยากว่าหาตามเสือปูน้อยก็บ่มี
<laughs> ก็เอิ้นว่าแต่ตอนมีบ่อยาก ตอนอยากเพิ่นบ่มีบัดนั้นบ่อึดบ่อยากแฮงอึดแฮงอยาก
แม่น
คำนี้เว้านี่ถูกต้องที่สุดแล้ว สอนบักขาม อ๋อ แน่นอนขนาดทีมงานเนาะ เอ้ยไปไหนไปไหน โอ้ยเฮงหมด อึบอึบ เออเออ ไม่มะขามมันแข็งเนาะ เหนียวนะไม่มะขามนี่นะ เหลือท่อนสุดท้ายแล้ว เครื่องตัดลง ขาตั้งขาตั้ง
ฮะ
ขาตั้ง
ขาตั้งพังเลย
โอ้ตั้งตลอดเวลาเลยบ่เดี๋ยวนี้
แม่น
ไปทางไหน
นี่ไปเอานี่
ไปเอานี่
กูดิ่งนี่
ใครได้ไป
ฮะ
ใครได้ไปอยู่หั่น
คนเดียวเลยนะ
โอ้เดี๋ยวสิแวะไปเล่นน้ำเด้อ คันแล้วงานไหน
แกไปบ้าน
เออ
เก่งๆเมื่อวานมันไปโยนที่หน้าซ้ายสองตัวก็โห
บ่ เนี่ยฝีมืออยู่คันว่าเนี่ยหั่น ดึงปลาได้อยู่คันว่าเนี่ยหั่นเก่งอยู่ วิชาตัวเบาที่ฝึกมาจับเจือเด้อ
บักหน่วยว่าเฮาอยู่ตั้งดน ได้ตัวหนึ่งมันมาหลังบักหน่วยมัน
ได้สองตัวเลย
สอง
อ่ะ อึ๊บ อึ๊บ เออ สวย โอเค รู้เรื่อง ปลอดภัยทั้งคนและต้นไม้ อารมณ์ง่ายอยู่บัดนี้มันบ่มีกิ่งเนาะ บ่มีกิ่งครับสาง 2 วัน เพราะว่า เมื่อวาน ซ่อมเครื่องมือประมาณเครื่องมือวาน
มันติดขัด
ตัดได้ท่อนหนึ่งซ่อมอีกชั่วโมงหนึ่ง จะตัดหนึ่งท่อนซ่อม เป็นเรื่องปกติของทีมงานของพวกเรานะครับ ทีมงานเฮานี่คือสเต็ปนี่อยู่แล้วเป็นเรื่องธรรมดา
ตามสไตล์
ตามสเต็ปตามสไตล์ของเฮา อ๋อป่านนี้เพิ่นก็เหลือแต่เพิ่นสางแล้วก็เก็บนะครับ แนวนี้คือทั้งแนวเลยเดี๋ยวเพิ่นจะขุดตอมันออกอีกงานใหญ่
เสาหัว
เสาหัวตอ อยู่น้ำแนวนี่แหละเจ้าเร่งแนวหัวตัวว่ามันต่ำแม่นเบิดแหละ เก็บ
ตัว โอ้
พักเศร้าเมื่อยก่อนร้อน มามามากินน้ำเย็นก่อนนะ เอาเครื่องดื่มเย็นๆอยู่บ่ เออ นี่ครับ แล้วตอนนี้ เสร็จหมดแล้ว
ขับรถแมคโครอะ
จบภารกิจ
ขับรถแมคโคร
ต่อไปก็จะเป็นการ
ไอ้ขับรถแมคโคร
ขับรถแมคโคร ขุดฮากต้นไม้ออก โอ้โห จากต้นพี่น้องเอ้ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก
คันเฮาบ่ขุดออกก็ได้ฮะ
หก มันก็ติดแนวเฮาคือเก่าติดแนวเฮา
ถ้ามัน บ่ตายอ่ะแห่งเสียหายเลย
ติดแนว
เบิดได้ข้านได้
ข้านเฮามันสิดันข้านอะ ถึงมันสิอันนั้นก็แต่เฮาก็เทข้านบ่ได้เพราะว่ามันติดหากไม้เบิดนี่มันเส้นมันพอดีเลย
มันบ่แม่นเสาเข็มได้ยายน้อย
ฮะว่ากันไป เคลียร์พื้นที่ไว้ท่า
ตายมันตายมัน
เสร็จแล้วละภารกิจตัดแต่งต้นไม้เดี๋ยวให้เพิ่นจัดการก่อนนะครับ เดี๋ยวจังเข้างานเฮาจังเข้า เดี๋ยวค่อยเข้ามาทำ